ม่อนก็พบปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนก็คือโรคใบติด เคยใช้ไตรโคเดอร์มามาฉีดมาพ่นแล้วปรากฏว่าเอาไม่อยู่ จากนั้นก็ไปศึกษาค้นคว้าดูว่า จุลินทรีย์อะไรที่สามารถใช้ปราบโรคใบติด อันนี้ได้นะครับ ต่อมาก็พบว่า มีเชื้อจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งชื่อ BS หรือ Bacillus subtilis นะครับ มาปีนี้ครูม่อนก็สนใจที่จะใช้เชื้อนี้ นั่นก็คือ ได้เชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกมาแล้ว พบว่ามันมีลักษณะเป็นบอลลูนก็คือคล้ายกับลูกโป่งนะครับขนาดนะครับกลมๆแล้วก็มีแข้งมีขายาวออกไป มันเกิดขึ้นช่วงหนึ่งเท่านั้นแล้วมันก็หายไป จากสนใจที่จะแยกเชื้อตัวนี้เพื่อมาใช้กำราบกำจัดนะครับ โดยอาศัยความรู้จากอาจารย์ตุภูริพัฒน์ ก็ปรากฏว่าเชื้อ BS นั้นสามารถทำงานได้ดี ดียิ่งกว่าไตรโคเดอร์มา ไตรโคเดอร์มานั้นมันดีสำหรับการที่จะคลุมหน้าดิน คลุมพื้นดิน ไตรโคเดอร์มานี้มันไม่ทนร้อน ถูกแสงถูกอะไรนี้มันไม่ทนนะครับ ถ้าจะให้ทนก็ต้องเปลี่ยนมาใช้ตัวที่ชื่อ BS หรือตอนนี้ครูม่อนก็ได้แยกเชื้อมาแล้ว และก็ดูผลว่ามันจะเป็นอย่างไรติดตามดูนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดฝาดูพร้อมกันนะครับ หลังจากที่เชื้อเดินแล้วเราก็จะพบว่า เชื้ออื่นๆที่ไม่แข็งแรงไม่ทนความร้อนก็จะตายไป เหลือเชื้อที่แข็งแรงอย่างเดียวนั่นก็คือ BS Bacillus subtilis นะครับเชื้อนี้มีประโยชน์อย่างไร เชื้อนี้จะสามารถปราบเชื้อราที่อยู่บนดินในดินได้ดี รวมทั้งเชื้อราที่อยู่ในลำต้นด้วยเช่นเดียวกัน ปัญหาของยางพาราที่พบหน้ายางตายเป็นเส้นดำเราใช้เชื้อตัวนี้ในการปราบจะได้ผลดียิ่งนักนะครับ โดยการฉีดพ่นตั้งแต่โคนต้นไปถึงปลายยอดและลงดินด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะทุเรียนแล้วเป็นพืชที่อ่อนแอก็พบปัญหา รากเน่าโคนเน่าและเชื้อนี้เข้าต้นนะครับ ก็คือเชื้อไฟทอปเทอรานั่นเอง ก็สามารถทำได้ง่ายๆ โดยการถากเปลือกบางๆ ให้มีแผลจากนั้นก็ใช้เชื้อนี้ฉีดพ่นเข้าไป เชื้อ BS นี้นอกจากจะใช้ได้ดีกับเชื้อราแล้วก็ยังใช้ได้ดีกับเชื้อแบคทีเรียและก็เชื้อไวรัส พวกแอนแทรคโนสได้ดีเช่นเดียวกัน นะครับ ในแต่ละช่วงของต้นไม้นั้นมันก็จะมีเชื้อราเกิดขึ้นไม่เหมือนกัน เช่นเชื้อราในฤดูฝนเราก็จะพบ โรคใบติด พอปลายฝนเราก็พบรากเน่าโคนเน่า พอเข้าฤดูหนาวเราก็จะพบพวกราน้ำค้าง ราสีชมพูนะครับ หรืออื่นๆก็แล้วแต่รวมถึง เชื้อแอนแทรคโนสเช่นเดียวกัน ทำลายของเชื้อราเชื้อแบคทีเรีย และก็เชื้อไวรัส ลองใช้ตัวนี้ดูสิครับ วิธีการทำก็ไม่ยากติดตามตั้งแต่ต้นจนจบได้เลยนะครับ ประสบการณ์ของผมหลังจากการที่เราใช้น้ำหมักครูเซเอ็ม นะครับในการละลายลงไปในถัง 200 ลิตร ในการผสมน้ำหมัก 200 ลิตรลงไป หลังจากที่เราหมักได้ประมาณ 1 สัปดาห์ สิ่งที่เราพบเราเห็นก็คือ มันก็จะมี ฝ้าสีขาวเกิดขึ้น เสร็จแล้วก็จะมีเชื้อรานะครับหรือจุลินทรีย์เนี่ยมีลักษณะโป่งพองคล้ายกับลูกโป่ง นะครับ อันนั้นก็คือเชื้อชนิดหนึ่งที่ผมต้องการนั่นก็คือเชื้อ BS นะครับผมก็จะตักน้ำหมักส่วนนี้ส่วนหนึ่งนะครับเพื่อไปสกัดเป็นเชื้อ BS ที่บริสุทธิ์ นะครับเพราะเชื้อ BS เหล่านี้มันก็อยู่ในธรรมชาตินะครับเพียงแต่ปะปนกับเชื้อชนิดอื่นและอาจจะมีปริมาณน้อยนะครับเชื้อ BS มีลักษณะพิเศษอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือมันทนร้อนนั่นเอง นะครับเชื้ออย่างอื่นนั้นไม่ทนร้อน เราจึงจำเป็นที่ต้องมี สารชีวพันธุ์เหล่านี้ไปใช้ในการป้องกันนะครับและกำจัด เชื้อราเชื้อไวรัสที่เป็นสาเหตุของโรคพืช นะครับวันนี้เราได้ตักน้ำหมักจาวปลวกมาแล้วซึ่งผมก็นำมาอยู่ประมาณ 1.5 ลิตรซึ่งอยู่ในขวดพลาสติกนี้ ตรงนี้ เราจะทำ หัวเชื้อ BS ซึ่งได้จากจุลินทรีย์ตามธรรมชาติก็คือ น้ำหมักจาวปลวกของเรานี่แหละครับ แต่เนื่องจากน้ำหมักของเรานั้นมันมีจุลินทรีย์หลายอย่างหลายประเภท นะครับเราจะต้องมาทำการคัดเลือก จุลินทรีย์เฉพาะ BS เท่านั้น ลักษณะสำคัญของมันก็คือจุลินทรีย์ BS นั้นเป็นจุลินทรีย์ที่ทนความร้อน นะครับความร้อนเกินกว่าน้ำเดือดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราต้มน้ำเดือดหรือน้ำร้อนแล้ว มันก็จะทำให้เชื้ออื่นที่ปนมาเนี่ยตายหมดมันก็เหลือจากเชื้อ BS นะครับอย่างเดียวเท่านั้น นะครับซึ่งเป็นลักษณะพิเศษซึ่งเกษตรกรก็สามารถที่จะทำได้มาต้มเพื่อฆ่าเชื้อที่ไม่ต้องการนะครับก็จะเหลือเชื้อที่เราต้องการก็คือเชื้อ BS subtilis นะครับ จากนั้น เมื่อเราทำเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะผสม ผงโกโก้ลงไป ผงโกโก้นี้ก็เป็นโกโก้ที่เราใส่ในเครื่องดื่ม นะครับสามารถหาซื้อได้ ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไป นะครับขายเป็นกิโลเราจะใช้อยู่1 ใน 4 ก็คือ250 กรัมนะครับถึง200น้ำตาลทรายนี้เราก็จะใช้ 200 ถึง 250 กรัมเช่นเดียวกันนะครับแป้งน้ำตาลเป็นอาหารที่เชื้อ BS ชอบนะครับ ในทำนองเดียวกันมันก็ชอบธาตุอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเลี้ยงเชื้อ BS นะครับ อาจจะใช้น้ำธรรมดาน้ำตาลก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากให้ดีมีคุณภาพแล้วนะครับ ใช้ผงโกโก้ร่วมด้วยก็จะทำให้จุลินทรีย์นั้นมีประสิทธิภาพดีขึ้นสูงขึ้นนะครับ ขั้นตอนการทำเราจะทำอย่างไร เราก็จะต้มน้ำให้ร้อนนะครับ น้ำที่เราใส่ไปขณะนี้ก็คือน้ำธรรมดาใส่น้ำไปประมาณเศษ1/4ของหม้อนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำหมัก จาวปลวกลงไปทั้งหมด 1 ลิตรครึ่ง นะครับ การใส่ตรงนี้ใส่ลงไปเพื่อที่เราจะฆ่าเชื้อนั่นเอง ครับ การฆ่าเชื้อก็คือมันมีเชื้ออื่นเยอะแยะมากมายที่เจือปนมานะครับ ความร้อนก็จะทำให้เชื้อที่ปลอมปนมานั้นตายไปเสียชีวิตไป ก็จะเหลือแต่เชื้อ BS พอหลังจากที่น้ำร้อนแล้วนะครับ อุ่นแล้วเราก็จะใส่ผงโกโก้ลงไปนะครับโกโก้ละลายในน้ำร้อนนะครับ มันก็จะละลายได้ดีกว่า หลังจากนั้นก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไปนะครับ ซึ่ง2อย่างนี้ก็จะใช้ประมาณอย่างละ200 กรัมนะครับมากกว่านี้ก็ได้ไม่เป็นไร นะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ การทำเชื้อ BS นั้นมันมีหลายวิธี วิธีที่ผมนำมาเสนอแก่ท่านนั้น เป็นวิธีการที่เราคัดหรือเลือกมาจากน้ำหมักชีวภาพที่เราทำอยู่ นะครับ ท่านจะมีน้ำหมักท่านมีน้ำหมักอะไรที่เห็นว่ามีประสิทธิภาพดีท่านก็นำมาใช้ นะครับกับแบบที่2ก็คือการซื้อหัวเชื้อมาใช้นะครับ หัวเชื้อพด6นะครับของกรมพัฒนาที่ดินนี้ก็สามารถใช้ได้ดีเช่นกันนะครับ ซึ่งผมก็จะทำในคลิปให้ท่านดูต่อไป หัวเชื้อพด6กับ จุลินทรีย์ที่เราทำเองนั้นมันมีข้อดีอยู่หนึ่งอย่างก็คือเราสามารถที่จะต่อเชื้อได้โดยไม่สิ้นสุดนะครับ กับอีกประเภทหนึ่งเราก็สามารถหาซื้อได้ที่เขาโฆษณาขายเป็นกล่องเป็นขวดนะครับ เป็นเชื้อสำเร็จแล้ว เราก็สามารถที่จะนำมาทำได้ โดยการนำทรัพยากรที่เรามีอยู่นั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่ามากที่สุด เราสามารถใช้เชื้อนี้ได้กับพืชทุกชนิดไม่จำกัด นะครับ เชื้อนี้จะมีประสิทธิภาพสูงสุดก็ ต่อเมื่อเราใช้ เหนือจากพื้นดินขึ้นไป นะครับก็คือส่วนของลำต้นกิ่งก้านใบยอดพวกนี้เราใช้ในการฉีดพ่นนะครับส่วนที่ตกลงมานั้นก็ไม่เป็นไรนะครับก็จะสามารถที่จะรักษาผิวดินหน้าดินนะครับของเราให้ปราศจากโรคเน่าโคนเน่าได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของเชื้อที่ รักษาผิวดินในดินหน้าดินนะครับตัวที่มีประสิทธิภาพอีกตัวหนึ่งก็คือ เชื้อไตรโคเดอร์มา นะครับ การใช้เชื้อนั้นเราไม่สามารถที่จะใช้เชื้อเหล่านี้ร่วมกันได้เนื่องจากว่า มันมีการกินกันหรือการทำลายซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้เชื้อเหล่านี้นะครับสมมุติว่าใช้เชื้อ BS แล้วท่านอยากจะใช้ไตรโคเดอร์มาด้วยก็อย่านำมาผสมกัน เวลาจะใช้ในการฉีดพ่นเราก็ใช้ห่างกัน7วันอย่างนี้นะครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วเราก็ปิดไฟยกลงนะครับ ก่อนที่สำคัญก็คือ ถังนี่แหละครับถังจะต้องมีฝาปิดหากไม่มีฝาปิดก็ไม่เป็นไรนะครับให้ใช้ถุงพลาสติก ที่มีขนาดใหญ่ครอบและก็หาอะไรรัดให้แน่นๆเพื่อป้องกันไม่ให้แมลงเข้ามาไข่เมื่ออุปกรณ์และวัสดุของเรานั้นครบพร้อมเรียบร้อยแล้วเราก็นำทุกอย่างเนี้ยมาใส่ในถังนะครับ การใส่นั้นจะใส่อะไรก่อนอะไรหลังก็ได้ไม่เป็นปัญหานะครับ คือสูตรดั้งเดิมนั้นเขาก็ใช้แต่ ผงโกโก้น้ำตาลทรายและก็น้ำ และก็ หัวเชื้อแค่นั้นเองนะครับ ตอนหลังก็มีการค้นคว้าศึกษาเพิ่มเติมปรากฏว่า ถ้าเราอยากจะให้จุลินทรีย์มีความแข็งแรงแล้วเราก็สามารถที่จะให้พวก นมพวกไข่ลงไป ก็จะทำให้จุลินทรีย์นี้มีความแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับแล้วก็มีการเติมเกลือลงไป หยิบมือหนึ่งหรือ1ช้อนแกงนะครับ ก็ประมาณแค่นี้เองนะครับ ใส่ลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต่อยไข่ลงไป นะครับ ไข่นี้เราก็ใส่ไปทั้งฟองเลยนะครับ เราก็ใช้ไม้คนคนส่วนผสมให้เข้ากัน ให้เกลือให้ไข่ นมและผงโกโก้ จากนั้นเราก็ เติมน้ำสะอาด น้ำที่ผมใช้ ก็คือน้ำที่ได้จากน้ำฝน การทำในฤดูฝนนี้ก็มีความสะดวกสบายก็คือเราได้น้ำสะอาด และปัจจัยที่สองนั้น อุณหภูมิ ที่มีความสูง และก็มีความชื้นสูง จะทำให้เชื้อจุลินทรีย์นั้นเดินได้เร็วกว่า ในฤดูร้อนและก็ฤดูหนาวนะครับ การทำนี้ เราก็จะสามารถนำไปใช้ได้ทุกฤดูกาล นะครับ ท่านอาจจะสงสัยว่าวันนี้ต้องใช้ปั๊มอากาศหรือเปล่าที่เหมือนกับในตู้ปลาไหมไม่จำเป็นนะครับท่านผู้ชม นะครับ ถึงแม้ว่าจุลินทรีย์นั้น มันจะมีสองส่วนก็คือส่วนที่ใช้อากาศกับไม่ใช้อากาศนะครับ เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรยุ่งยากนั่นก็คือ เวลาที่เราทำแล้ว เราก็จะมีเทคนิคอยู่หนึ่งอย่างนั่นก็คือเราจะเว้นไว้หนึ่งฝ่ามือนะครับเพื่อจะเป็นพื้นที่สำหรับ จุลินทรีย์ที่ใช้อากาศในการหายใจ และส่วนที่อยู่ข้างล่างนั้นก็จะเป็นส่วนของจุลินทรีย์ที่ไม่ใช้อากาศ ก็ตั้งไว้ในที่นิ่งๆ นะครับ การเลือกทำเลที่ตั้งนั้นก็คือเก็บไว้ในที่ร่มอย่าให้ถูกแสงโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นการรบกวนบ่อยๆการเปิดบ่อยๆนะครับก็จะทำให้เชื้อเดินช้านะครับหลังจากนั้น เชื้อก็จะเดินโดยอัตโนมัติของมันเองโดยธรรมชาติ นะครับการทำเชื้ออันนี้นะครับมันจะมีความครอบคลุม ในโรคพืชที่ป้องกันเกี่ยวกับที่ป้องกันและรักษาเกี่ยวกับเชื้อราเชื้อแบคทีเรียและก็เชื้อไวรัสนะครับ เป็นเชื้อที่ค่อนข้างจะ ได้รับความนิยมสูง การที่เรานำหัวเชื้อ จุลินทรีย์จาวปลวก หรือหัวเชื้ออื่นๆมาใช้ ก็เป็นการใช้จุลินทรีย์ท้องถิ่น ข้อดีของมันอีกหนึ่งข้อก็คือ เราสามารถที่จะนำไปต่อเชื้อโดยที่ไม่สิ้นสุดนะครับ เชื้อบางส่วนที่เขาขายนะครับ สำเร็จนั้นผมก็จะทำให้ท่านผู้ชมดูเหมือนกัน นะครับคอยติดตามดูต่อไปนะครับแต่มันมี บางบริษัทที่เราซื้อไปแล้วเราอาจจะต่อเชื้อไม่ได้ใช้ได้ครั้งเดียว นะครับ ท่านถนัดอันไหนชอบแบบไหนท่านก็ลองมานำไปใช้ไปดูนะครับในส่วนสรรพคุณของเชื้อ BS นั้นใช้กับพืชผักได้ทุกชนิด นะครับเยอะแยะมากมายผมจะพิมพ์ไว้ใต้คลิปนะครับลองไปอ่านดูและนำไปใช้ ลักษณะของการใช้ นะครับหลังจากที่มันเกิดฟอง แล้วก็มีฝ้าขาวเกิดขึ้นลักษณะเด่นของมันที่เรารู้เราเห็นนะครับสังเกตได้ด้วยตานั่นก็คือ1เมื่อเปิดฝาดูแล้วมันจะมีกลิ่นหอม และก็จะมีฝ้าขาวที่เกิดขึ้นนั้น มันจะมีลักษณะคล้ายใยแมงมุม และก็มีลักษณะโป่งพองคล้ายกับลูกโป่งนะครับ หรือบางครั้งเราก็เรียกว่าบอลลูนนะครับ อันนี้คือลักษณะเด่นของมันจะขึ้นฝ้าขาวเต็มไปหมดเลย หลังจากนั้นเราก็คนคนคนแล้วก็นำส่วนที่เป็นใสๆนั้นไปใช้นะครับการใช้เริ่มต้น เราก็จะนำไปกรองเพื่อไม่ให้หัวฉีดนั้นเกิดการอุดตันนะครับหรือปล่อยไปกับระบบน้ำก็เช่นเดียวกัน 20 ลิตรเราก็จะใช้เริ่มต้นที่ 50 ซีซี นะครับอาจจะ ใช้ หัวเชื้อผสมกับน้ำอย่างเดียวก็ได้ นะครับหากเห็นว่าการใช้เชื้อกับน้ำนี้เป็นการเสียเวลาท่านผู้ชมก็สามารถที่จะ ผสมปุ๋ยเกล็ดฮอร์โมน สารปราบศัตรูพืชรวมทั้ง น้ำหมักฮอร์โมนชนิดอื่นๆลงไปด้วยแต่สิ่งที่ไม่ควรจะใส่ไปก็คือสารพวกกันรา นะครับเราจะใช้ฉีดพ่น นะครับในส่วนของส่วนที่เป็นเหนือดินตั้งแต่ลำต้นใบยอดขึ้นไป นะครับ ส่วนที่ตกค้างมาในดินก็ไม่เป็นไร นะครับมันก็สามารถที่จะป้องกันเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสได้เช่นเดียวกัน นะครับถ้าหากว่าท่านใช้ไตรโคเดอร์มาไตรโคเดอร์มาก็จะเหมาะสำหรับการคุมพื้นที่บริเวณด้านล่างนะครับบริเวณพื้นผิวดินนะครับป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าพวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้นะครับในการปราบรากเน่าโคนเน่าเหมือนกัน ผมอาจจะใช้ในสวนทุเรียนนะครับสวนยางพาราสวนอะโวคาโดนะครับ ใช้สวนพริกสวนข้าวโพดสวนอะไรก็ได้นะครับท่านก็สามารถที่จะไปใช้ร่วมกับเชื้ออย่างอื่นเช่นเชื้อ BT ในการปราบหนอน พวกนี้เป็นต้นนะครับใช้ได้สารพัดอย่างนะครับ ก็เห็นว่าเชื้อนี้มีประโยชน์นะครับก็เลยนำมาเผยแพร่และตัวผมเองก็นำมาใช้ในฤดูฝนนี้อย่างน้อยที่เราเห็นชัดๆก็คือโรคราใบติด ราใบจุดนะครับแล้วก็ราน้ำค้างนะครับมันก็จะเกิดขึ้นของมันและโรคสำคัญที่ทุกคนหวาดกลัวนั่นก็คือ โรคที่เกิดจากเชื้อราไฟทอปเทอราโรครากเน่าโคนเน่านะครับ ถ้าหากเป็นยางก็เป็นยางหน้าตายนะครับผลผลิตลดลงพวกนี้เราก็สามารถฉีดได้ทั้งส่วนของลำต้นส่วนของพื้นดินและก็ส่วนที่บาดแผลนะครับใช้ได้ทุกส่วน นะครับ